คือเมื่อคืนเว้ยฟังอีหนิงเนาะ เรื่องที่อีหีผีเสื้อ กับ อีลาบนะอีลาบจุแจ่วบองเนี่ยอีบึกน้ำลึกเนี่ยมันตอหลดตอแหลกันนะ เอาเงินที่ขึ้น400,000ที่หาอะไรเป็นภาษาสวีดิชอะ แล้วก็เอามาอวดว่าได้เงินปันผล ที่มาที่ไปชื่อบัญชียังไม่มีเลย นะกูยังไปถามเจ๊งุ่นเลย ว่ามันเป็นมันพูดว่าอะไรเพราะกูอ่านภาษาสวีดิชไม่ออกไง เจ๊งุ่นเขาก็พูดเหมือนเลิฟลี่อ่ะไม่มีที่มาที่ไปไม่มีชื่อเจ้าของบัญชีอีสัตว์จะอวดรวยอะไรอย่างเงี้ยนะมึงต้องมีที่มาที่ไปสิชื่อบัญชีอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่กูรู้ๆมาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยนะคนที่ชื่อแคปเนี่ย ที่เคยไปขุด ประวัตินะของอีบึกน้ำลึกเนี่ยอีแจวบองลาบจุเนี่ยนะอีเหี้ย ว่ามันเนี่ย ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านกับผัวแต่ผัวมันมีชื่อในทะเบียนบ้านกับผู้หญิงไทยคนอื่น ซึ่งก็ทำให้เห็นแล้วว่านะอีลาบเนี่ยนะ อีบึกน้ำลึกอีโฮโตคืนเนี่ย มันไปเป็นเมียน้อยเขานะคะนะ มันถึงไม่มีการจดทะเบียนอะไร เนอะผู้ชายเขาถึงไม่จดทะเบียนด้วยเนี่ยละจ้ะอย่างนี้มันพิสูจน์ได้เวลาหาที่อยู่แล้วก็ อีลาบเนี่ยอีขัดส้วมเนี่ยมันยังซื้อรถเงินผ่อนอยู่เลยนะคะนะโตโยต้าเนี่ยยังซื้อเงินผ่อนอยู่เลยอีสัตว์ คนรวยจริงอ่ะมันไม่ซื้อรถเงินผ่อนหรอกอีเวน อีสัตว์ แม่รถตระกูลญี่ปุ่นแม่งเสือกซื้อเงินผ่อนด้วยนะรถมือสองอย่างเงี้ย คนที่อยู่ในสวีเดนเขาขุดได้ไง แต่เรื่องบงแบงมึงให้ข้อมูลมาแค่เนี้ยมึงต้องเอาชื่อนามสกุล ชื่อแบงค์มานะเลขที่บัญชีเบอร์บัญชีอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปขุดให้ได้ แฟนคลับช่องอีหนิงเนี่ยอยู่สวีเดนเพียบนะอย่างเจ๊งุนเขาก็อยู่สวีเดนกูบอกแล้วไงก่อนมึงจะรวยก่อนมึงจะ สวยอะไรอย่างเงี้ยอีสัตว์นะมึงต้องเอาหลักฐานมานะ อย่างอีเดนนรกหูกระหังอย่างเงี้ย อีเหี้ย นะอยู่เอาเงินแบงก์กาโมกงเต็กอะที่จะต้องจ่ายคนงานเนี่ยเอามาอวดโอ้ยอีควายคิดได้เนาะ โอ้ยคิดเหรอว่ากูจะเชื่อ ถ้าอยากจะรวยเนี่ยกูบอกเลยไปอยู่หมู่บ้านบูรากูลเนี่ยมึงไปเช็คดิบูรากูลที่พ่อแม่กูอยู่เนี่ยขั้นต่ำราคาบ้านหลังละเท่าไหร่นะจนถึงราคาเท่าไหร่เนี่ยติดสนามบินเนี่ยสุวรรณภูมิขับรถไปไม่ถึง15นาทีไม่ได้ยินเสียงเครื่องบินด้วย หมู่บ้านไฮเอ็นคนรวยอยู่กันนะมีทะเลสาบในหมู่บ้านจัดงานลอยกระทงในหมู่บ้าน ตั้งแต่พ่อแม่กูซื้อบ้านมาน้ำไม่เคยท่วมนะคะมีถนนวงแหวนรอบนอกตีขึ้นบางนาเข้าไป ตัวในตัวกรุงเทพได้สบาย มีปัญญาไหมอย่างนั้นอะไปซื้ออะ อย่ามาอวดอย่ามาเล่นกับทางฝั่งกูอีเหี้ยพวกมึงก็คืออียาจกสกปรกจนกระจอกอีสัตว์นรกนะอีเวนตะไล โถ กูบอกแล้วไงรวยจริงไม่รวยจริงอะ เดี๋ยวไปวัดกันตอนขึ้นศาลนะอีหีผีเสื้ออีหูกระหังอีโบจิตอัมพาตอี18บวก นะอีสัตว์นรกอีหีสำส่อนอีเมียน้อยชาวบ้าน นะคะเพราะว่าเท่าที่รู้มาเนี่ยเดี๋ยวมึงจะต้องมี ศาลเนอะมึงเนี่ยไปเผยแพร่นะข้อมูลเท็จ ขึ้นช่องมึงถึงมึงจะลบไปแล้วแต่ก็ลบไม่ทันเพราะเวลาอัดหน้าจอปุ๊บเนี่ย นะเขาจะมีวันที่วันเดือนปีตรงเนี้ยล่ะทนายเขามันอยู่ในมือทนายแล้ว ทริปภูเก็ตเนี่ยมึงก็จะได้ลงไปด้วยเนอะตอนที่มึงเนี่ยให้อีเทาเนี่ยนะมาใส่ร้ายป้ายสีเจ๊องุ่นเปล่าเปล่าเนี่ยกูบอกไว้เลยนะอีหนิงมันดูดทัน นะคะแล้วก็ไม่ต้องมาทวงถามเนอะว่าพวกมึงรอหมายศาลเมื่อไหร่จะได้เดี๋ยวได้เองแหละมึงไม่ต้องห่วงนะคะนะ เวลาที่ได้ก็อย่ากอดคอร้องห่มร้องไห้เยี่ยวแตกหูตกหางลู่กอดคอกันเหมือนตัวเหี้ยเนี่ยนะกอดกระตะกวดนะอีเวนนะอีเหี้ยไม่ต้องกลัวค่ะ เรื่องเนี่ยมันถึงมือทนายอยู่แล้วแต่อย่างที่บอกนะคะว่ามันไม่ทันเพราะว่าศาลเนี่ยเขาระบบราชการ ก่อนปีใหม่เนี่ยเขายุ่งนะหลังปีใหม่เนี่ยนะคะพวกมึงโดนแน่มึงไม่ต้องห่วงอีสัตว์นะโอ้โหไม่ต้องตื่นเต้นยังไงก็ต้องได้นะแก๊งมึงอะทำระยำตำบอลหมิ่นประมาทใส่ร้ายป้ายสีขี้ฉาลิษยามันก็ต้องโดนอย่างนี้ละจ้ะมันก็ต้องโดน หมายศาลนะกระบวนความยุติธรรมเนี่ยลากคอสอยหมอยจิกขีทะลวงดากเนี่ยนะลายตัวอีสัตว์ แล้วก็อีเจเจนะ กลับมาด้วยกลับมาเมืองไทยไปภูเก็ตนะจ๊ะนะ หลักฐานที่มึงสร้างห้องเนี่ย ให้คนมาด่าเจ๊งุ่นเนี่ยทนายความบอกเลยนะ10 ปีก็ฟ้องได้นะเจ๊งุ่นแคปหลักฐานให้หมดตัวมึงก็โดนนะอีเจเจที่ภูเก็ตนี่โดนหลายตัวนะกูบอกเลยนะ แล้วเจ๊งุ่นเนี่ยนะ ทนายความธรรมดาไม่เอานะรู้สึกว่าจะไปเอาทนายความดังด้วยที่มีชื่อเสียงของเมืองไทยอ่ะเดี๋ยวตอนได้หมายศาลกูรู้เองว่าใครเป็นทนายความนะไม่อยากพูดเยอะ นะไม่อยากเอาเรื่องในกลุ่มมาพูดเยอะนะเดี๋ยวตอนได้หมายศาลนะเดี๋ยวมึงก็ต้องมีปัญญาถอกขีเนี่ยไปเที่ยวภูเก็ตเนี่ยจังหวัดที่มันติดเนี่ยค่าครองชีพสูงที่สุดในไทยเนาะราคาเหมือนอยู่เมืองนอกเลยโรงแรมอาหารนะอย่างอีติ้งขายหีอีกะหรี่เล้าไก่เนี่ยกูถามมึงหน่อย นะ เมื่อวานกูไปฟังเนี่ยที่มึงบอกมึงอยากได้ น้ำหอมแบรนด์ของเนี่ยอีกังเจเจอีหีโรลลี่เนี่ยแต่พอมึงไปดูราคาในห้าง 3,000 กว่ามึงชะงักอะ กูก็รู้แล้วความยาจกจนกระจอกของมึงอะ อย่ามาตอแหลว่ามึงมีที่ 30 ไร่ รวยกว่ากูนะ อีเหี้ย เงิน 100 บาทไง เงิน 1,000 น่ะ หลักพันมึงยังไม่มีติดกระเป๋าอะ คนอย่างกูเนี่ยนะ ถ้ากูวิ่งไปไลฟ์สดเนี่ย กูอยากได้เหี้ยอะไรเนี่ย กูฟาดเลยนะ กูไม่สนหรอก อีเหี้ย เพราะเงินในแบงก์มันมีอะ อะไรสวยอะไรโดนใจกูแพงเท่าไหร่กูก็ซื้อ ทอง 5 บาทเนี่ย กูยังไปลากออกมาเนี่ย เงินสดเนี่ย ในไลฟ์สดมาละ เออ อีเหี้ยนะ อีควาย แล้วก็อีหีผีเสื้อเป็นไงล่ะ นาฬิกาโรเล็ก ไปทำ photo op เสร็จ แล้วก็ไม่มีใบเสร็จออกมา ไหนขอดูหน่อย 1.7 ล้านอะ ขอดูชื่อรูดบัตรหน่อย ซื้อมายัง ราคานาฬิกาแพงกว่าบ้านล้านสี่มึงอะ อีดอกทองตอแหลมโนโกหกสร้างภาพอีเหี้ย กูถึงบอกไงว่าพวกกูเนี่ยไม่มีใครโง่ควายเหมือนคนหน้าช่องมึง เออ ไปเชื่อไอ้แก๊งมิจฉาชีพลวงโลกเนี่ยแต่ละตัวอีเหี้ย อยากจะรวยอยากจะสวยแม่ง ตระกูลบรรพบุรุษนี่ใช้หีแลกเงิน ความรู้ไม่มี IQ ต่ำสมองง่อย ดู area ที่มึงสิงหีอยู่ก็แล้วเป็น area พวกไพร่ยาจกสกปรก ชนบทบ้านนอกภูธรต่ำตม เออ อีพวกตลาดล่างมันสิงหีกันนะ มึงไม่ต้องไปดูถูกอีหนิงหรอกว่ามันขัดส้งขัดส้วมนะ มึงอะดูถูกตัวเองเหอะนะอีหีผีเสื้อ คนอย่างมึงน่ะ มันไม่มีปัญญาที่จะขอวีซ่านะออกมาประเทศโลกที่หนึ่งนะ ยิ่งเฉพาะในโซนยุโรปเนี่ย ราคามันแพงกว่าแคนาดง มันแพงกว่าอเมริกาค่าครองชีพน่ะ เออ เยอรมันยุโรปเหนือเนี่ย the UK เนี่ย เออ กฎหมาย the UK เปลี่ยนใหม่แล้วที่กูแปะไว้ community เนี่ยนะ ถ้าใครจะเอาเมียไทยมาเนี่ย ฝรั่งชาวต่างชาติคนนั้นเนี่ย จะต้องมีรายได้ต่อปีเนี่ยนะ 30,000 กว่าปอนด์เนี่ยขึ้นไปหลังจากหักภาษีแล้วนะ ไม่งั้นเป็นสปอนเซอร์ไม่ได้ มึงก็เอา 45 เนี่ยคูณ 1 ปอนด์นะ ว่าปีนึงต้องหารายได้เท่าไหร่นะคะ อีสัตว์นะ อีไพร่หน้าปวกยาจก ugly สถุน scumbag อย่างพวกมึงเนี่ย อย่าได้ไปเที่ยวไปดูถูกใครเขานะ อีดอกทอง อีช้างลากเย็ด อีชาติชั่วสารเลว สมองง่อยแต่ละตรงแต่ละตัว แม่งจะมาโกหกตอแหลอวดรวยอะไรนี่นะ เจอพวกกูจับโป๊ะจับผิดได้ทุกตัว อีเวรตะไล แล้วก็หนีหลุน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  เรื่องอีเจเจเอาของแถมไล่แจกเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยนะ เอามาโยนให้พวกมึงเนี่ย กูเห็นแล้วกูก็สมเพชเวทนานะ กูบอกเลย อีเหี้ย รอกลับไปไทยเนี่ย ไปซื้อทุเรียนเนี่ยกิโลละ 3,000 หมอนทองอย่างเจ๊งุ่นน่ะซื้อไปฝากเพื่อนอย่างเงี้ยได้กินของแบบเกรดพรีเมียมเนี่ยจากสวนในไทยเนี่ยเพื่อนยังดีใจมากกว่าได้ของแถมเนี่ยที่พวกฝรั่งเนี่ยมันไล่แจกกันตามถนนตามห้างอย่างเงี้ย อีเหี้ยกูบอกเลยนะกูเห็นพวกฝรั่งมาไล่แจกตามห้างนี้กูไม่เอามันถุงเล็กมันเกะกะและน้ำหอมเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่ personal นะกูจะบอกให้ ถ้าเผื่อคนไม่รู้จักกูว่ากูชอบใช้กงใช้กลิ่นเหี้ยหาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอามาให้กูใช้กูไม่ใช้นะ น้ำหอมเนี่ยกูจะต้องไปดมด้วยตัวเองนะ บางคนชอบกลิ่นแรงบางคนชอบกลิ่นหวานบางคนชอบกลิ่นดอกไม้บางคนชอบกลิ่นค่อนข้างแมนลี่ผู้ชาย อย่างกูเนี่ยต้องไปดม ตั้งแต่กูโตมาเนี่ยกูจำความได้ตั้งแต่กูเลือกอะไรเองเป็นเนี่ยพ่อแม่กูหยุดให้ของขวัญกูแล้ว วันเกิดกูเนี่ยพ่อแม่กูมีแต่เอาเงินให้กูกูอยากได้เหี้ยอะไรเนี่ยกูก็ไปซื้อของกูเอาเองในอีสัตว์ กูก็ไม่ให้ข้าวของลูกกูนะลูกกูโตแล้วเนี่ยกูให้เงินเหมือนกัน อีเหี้ย โอ้ยไม่ได้รู้กาลเทศะครอบครัวจันไรพ่อแม่ไม่ได้สั่งสอนเนอะซื้อของไปให้เขาเนี่ย มึงถามเขาแล้วยังว่าอยากได้อะไรอีเวนเสือกเอาน้ำหอมไปให้กงกินไม่ถูกใจเนี่ยมันก็ไม่มีคนเขาอยากจะใช้แล้วอีควายเนอะ แล้วก็ไม่ต้องมาอวดรวยหรอกพวกมึงมันยาจกสกปรกซกมกจกกระเปรตนะต่ำตมกันทุกตัว ทั้งอีสัตว์นรกลำไยนี่ก็อีมิจฉาชีพตบทรัพย์ลูกๆผัวเก่าเนี่ยอีเหี้ยเนี่ยอีบ้านนอกคอกนา พี่สาวเนี่ยยังนั่งขายของแบกระดินอยู่ตามตลาดที่เชียงใหม่พี่ชายนี่โอ้โหก็ยาจกสกปรกคุณฮูอายูเขาเอาโคตรเง่ามึงมาแฉเนี่ยนะอีเหี้ยเอ้ยญาติโกโหติกาแม่งยังยาจกสกปรกต่ำตมตลาดล่างอยู่ในต่างจังหวัดที่กะลาแลนด์ ทำเป็นโอ้โหซื้อตะกงตะก้าซิมบับเว$100กูถึงบอกไง อีพวกที่แบบว่าไม่ได้หาเงินมาเองอะเอาเงินสีเทาเอาเงินมืดเอาเงินสกปรกเนี่ยมาจากการแย่งชิงลูกๆผัวเก่าเนี่ยมันจะใช้เงินไม่เป็นมันลงทุนไม่เป็นแล้วมันไม่มีเทส ดูการแต่งตัวของแม่งดิเหี้ยเอ้ยแม่ค้าขายยำสมัยเนี่ยแม่งยังแต่งตัวไฮโซดูดีกว่าแก๊งมึงทุกตัวในอีสัตว์นรก แล้วก็อีบึกน้ำลึกเนี่ยนะมึงไม่ต้องไปอวดรวยหรอกกูดูสภาพหนังหน้าการแต่งตัวแล้วนะการที่มึงเนี่ยวิ่งหีเปิดเข้าป่าเนี่ยนะไปเก็บบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ตระกูลเบอร์รี่เนี่ยมากวนแยมขายเนี่ยขัดส้วมขัดโถขี้40 ชั่วโมงอย่างเงี้ยซื้อรถเงินผ่อนอย่างเงี้ยอีเหี้ยแต่งตัวเหมือนกรรมกรตรงเพิงหมาแหงนอย่างเงี้ย ฟันหลอไม่มีปัญญาไปอุดทำฟันทำวาเนียเนี่ย20 ล้านมโนโกหกของมึงน่ะมึงเก็บไว้หลอกควายในช่องมึง ไว้จุกขี่พวกมึงน่ะ ไม่ต้องมาตอแหลหลอกลวงชาวบ้านไม่มีใครเขาเชื่อทางนี้เขามีการศึกษา นะเขา high-end มึงดูการแต่งตัวแต่ละคนสิมึงเห็นปะอย่างเจ๊งุ่นน่ะ เจ้าของร้านนวดน่ะ มีลูกจ้างกี่คนน่ะร้านเขาเดือนนึงอะเขาต้องจ่ายค่าเช่าเท่าไหร่เปิด business มา5 ปี มีรีวิวติด top 5 ที่สต็อกโฮล์มอย่างเงี้ย อีไพ่ยาจกหน้าโง่อัปลักษณ์ ugly อุบาทว์กาลกินีอย่างมึงอะมันก็ทำไม่ได้เหมือนเขามึงถึงมานั่งด่าใส่ร้ายป้ายสีเขาสาดเสียเทเสียไงนะจนมึงอะจะต้องเดินทางไปภูเก็ตแล้วโดนฟ้อง มึงกับอีหีผีเสื้อเนี่ยร่วมกันเอาข้อมูลเท็จเนี่ยเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ถึงมันจะลบไปแล้วก็เหอะเนอะแต่อีหนิงมันดูดทัน แล้วเรื่องเนี่ยมันอยู่กับมือทนายแล้วกูบอกเอาไว้ให้อีควายนะลบไปยังไงมันก็ไม่ได้ผลทำลายช่องไปแล้วก็ไม่ได้ผล อีเหี้ย คนดีจริงนะ มันไม่ต้องลบ คงคลิปหนีหรอกนี่แสดงว่ารู้ตัวสิว่ามึงนะไปใส่ร้ายป้ายสีหมิ่นประมาทเขาแบบจังๆเนี่ย มึงถึงต้องลบคลิปหนีเนี่ยหูลู่หางตกเนี่ย นะอีหีผีเสื้ออีหูกระหังจังไร โธ่อีชั่วแต่ละตัวเนี่ยพวกมึงเนี่ยหัดสำเนียกหัดเจียมกะลาหัวไว้บ้างอีสัตว์ นะ แล้วก็อีสมเสร็จลำไยเหมือนกันอีดอกทองอีช้างลากเย็ดอย่างมึงเนี่ยนะอีดอกถ้ามึงไม่เอาหีแลกเงินกับผัวฮิปปี้เนี่ยที่มันมีลูกมีเต้าเนี่ยกับเมียคนก่อนเขามาเนี่ยนะอย่างมึงเนี่ยอยู่เมืองไทยเนี่ยมึงก็ไปเก็บลำไยในสวนไม่ก็ต้องไปเดินขายหีเล่ตามมาแหล่งอโคจรอย่างมึงอ่ะกูบอกเลยสมองไม่มีกูดูการแต่งตัวการเสื้อผ้าหน้าผมมึงแล้วล่ะอีสัตว์อีหนิงมันยังแต่งตัว high-end กว่ามึงมันยังรู้จักการแต่งตัวมากกว่ามึงอีสัตว์ อีเหี้ยไปทำหนังหน้ามาซะตึงขยับไม่ได้โอ้โหอยากจะสวยแต่พุงนำนมอีเหี้ยแล้วมาบอกนมใหญ่เสื้อมึงเนี่ยตอนมึงไปเดินไก่ผัวแมงดายาจกเนี่ยแคระแกนเนี่ยนะเหมือนไม้เสียบผีเนี่ยที่ลาวเนี่ยโอ้โหพุงแม่งหลามอีเหี้ยขาแม่งสั้นเท่าตอหม้อหลักกิโลเลยอีโสเพณีแก่นะไม่ต้องมาอยากสวยถ้ามึงสวยจริงเนี่ยชีวิตมึงไม่บัดซบนะต้องไปอยู่บ้านน้ำท่วมไปหลอกขายบ้านเจ๊ใหญ่เขา40 ล้านเนี่ยอีเดนนรก คนสวยเนี่ยเขามีชีวิตที่ดี high-end นุ่นอย่างเจ๊ต่อยนุ่นอยู่สวิตเซอร์แลนด์นั่งขับรถซุปเปอร์คาร์อย่างงูนุ่นมีเงินมีหงอกให้อีหนิงใช้ให้ยืมนะอีหนิงไม่คืนเขาก็ไม่ว่าอะไร อย่างมึงเนี่ย ไปตอแหลอยากดังอยากหน้าใหญ่หีบานไปเสนอเงินให้อีหนิงเอง 1,000 ยูโรอีเหี้ยทวงแม่งจะขึ้นปีที่2แล้วอีจันไรอียาจกสกปรกอีหน้าเหี้ยโอ้ยแล้วไปตอหลดตอแหลว่าอีหนิงเป็นมิจฉาชีพตบทรัพย์ชาวบ้านเขาก็ขอดูหลักฐานไหนวะตรงที่อีหนิงขอเงิน1,000 ยูโรมันก็ไม่มีอยู่จริง นี่ไงกูถึงบอกไงว่าแก๊งมึงนะมันเป็นสัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน ร่านควายใช้หีหาเงินสมองไม่มี มันถึงแพ้ฝั่งกูทั้งในโลกโซเชียล ในโลกแห่งความเป็นจริงก็จะโดนกระตุกหมอยสอยหีเนี่ยนะกระชากรูดากเนี่ย ไปขึ้นศาลนะจ๊ะอีสัตว์อีเวนตะไล ถ้ามึงเก่งจริงอ่ะมึงด่าเยอะๆกูบอกเลยด่าเยอะๆด่าอีกนะ เพราะเวลาฟ้องเนี่ยมันจะได้ต่างกรรมต่างวาระไง พอโจทก์เขาฟ้องตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาจะได้เอาอีกเรื่องนึงเนี่ยไปฟ้องต่อ นะต่อแบบยาวๆเนี่ย ทำไมเก่งจริงบอกว่าอีวิกกี้ทำอะไรไม่ได้อีวิกกี้ชนะไปยังไม่ได้รับคำขอโทษแต่ทำไมอีคางคกสกปรกยาจกเนี่ยนะมันไม่กล้าเอ่ยชื่อเจวิกกี้เนี่ยตั้งแต่มันถอกหีสำส่อนไปแคนาดงอะ ทำไมอย่างนั้นล่ะ ทำไมมันถึงแบบเงียบกริบ ปิดเฟซบุ๊กเดี๋ยววิ่งหนีหางตกหูลู่อีสัตว์ มึงมาแค่นี้แหละเอากูเอาแค่นี้ละมาตอบกูหน่อย แล้วเรื่องที่บอกว่าจะเข้ากองทัพเรือไทยเนี่ยนะเข้าไปคุยกับนายพี่กูเนี่ยเรื่องกูเนี่ยพี่กูจะได้ตกงานเนี่ยไปได้ยังอีติ้งขายหีอีกะรีติดหนี้ธกส.พวกมึงไม่ต้องมาถามกูนะว่ากูใช้ของก๊อปเนี่ยกูอายหรือเปล่ากูไม่อายกูไม่ได้ขโมยของเขามากูใช้เงินซื้อมาไม่ผิดกฎหมายถ้าผิดกฎหมายเนี่ย custom อังกฤษเนี่ยไม่ให้ผ่านเข้ามานะคะนะของก๊อปแต่ละอย่างที่เข้ามาอังกฤษได้เนี่ยมีการจ่ายภาษีเจ้าหน้าที่ไม่ว่าอะไรนะคะอีเปรตนรกคนไทยใน the UK ขายของก๊อปออนไลน์กันเพียบ 10-20 กว่าล้านนู่นนะแต่ถ้าถามว่า จะอายไหมถ้าจะให้กูไปเดินสายขายหีที่เยอรมันอย่างมึงนะอีติ้งกูอายนะไปเที่ยวตอแหลว่าจบนงจบนอกมีที่ดิน30 ไร่แต่ชีวิตขายหีเป็นกะหรี่ที่เยอรมันอย่างเงี้ยจนเพื่อนเลิฟของมึงมาแฉอย่างเงี้ยนะอีคังคกดงเนี่ย เขามันก็พูดว่ามึงเนี่ยไปยืมเงินพวกสลิมเนี่ยนะจนสลิมเขาตีนถีบหัวส่งเนี่ยไม่เคยคืนเขาเลย มีมันคนเดียวที่เอามึงเนี่ยไว้ใช้งานนะเพราะเวลาให้เศษเงินมึงเนี่ย100-200เนี่ยมึงก็จ้างเอามึงไปจ้างด่าชาวบ้านใส่ร้ายป้ายสีเป็นพยานเท็จเนี่ยทั่วไทยแล้วเพราะมึงไม่มีปัญญาหาเงินมึง50 บวกนะไทยชายไทยชายเทศเนี่ยเทกระจาดเอาตีนเนี่ยถีบยอกหน้ามึงไม่มีใครเขาเย็ดมึงนะหาเงินวันละ10-20 บาทในสวนในไร่มึงยังหายากเนี่ย มึงก็เลยมารับงานอย่างเงี้ยก็สมน้ำหน้าเนาะดูท่าทางอีคังคกดงมันคงไม่กลับมารับโทษหรอกเนาะเพราะว่าคดีมันเยอะคงไม่มีค่าตั๋วกลับมาหรอกทุกไฟทุกแมตช์เนี่ยเวลาศาลเขาเรียกน่ะ ก็สมน้ำหน้าแล้วอีดอกนะอยากได้เศษเงินเนี่ยอีพวงมาลีติดหนี้ธกส. เดี๋ยวมึงก็ต้องไปรับกรรมแล้วจ้าเนาะไปโค้งขึ้นส่งขึ้นศาล ไปขึ้นศาลกับโจทก์เขาเนี่ย อีเวร สมน้ำหน้า อยู่ดีๆ ไม่ว่าดี อีกะหรี่ แม่งนะ อยากมีเฮ ก็ดีแล้ว อีสัตว์ นะ คนอย่างมึงเนี่ย มันต้องโดนกฎหมายจัดการ ปากหมาปากหี อีเหี้ย หน้าเหี้ยจิตใจทรามอย่างมึงอะนะ เงินทองก็ไม่ค่อยมีอะ โจทก์เขาทำถูกแล้ว อีเวรตะไล เออ อย่างมึงอะต้องโดนสอยขึ้นศาลอย่างเดียวจ้า อีควาย นะ แม่ อีเดนนรก แต่ละตัวแต่ละตัว ชั้นต่ำสมองง่อย ไร้การศึกษายาจก ไม่เจียมตัวไอ้เหี้ย โถ จะมาไฟท์ มึงไฟท์กี่ทีมึงก็แพ้ เชื่อกู อีสัตว์ ไม่มีทางชนะฝั่งกูหรอก ในโลกโซเชียลโลกแห่งความจริงเนี่ย เจอจับโป๊ะความตอแหลดอกทองได้ตั้งกี่ทีกี่รอบแล้ว มึงยังไม่เข็ดกัน ยังไม่จำกัน อีเวรตะไลไฟไหม้หมอย อีช้างลากเย็ด อีต่ำตม อีสกปรกโสโครก อีสารเลว แม่ ก่อนจะมาลงมารวยเนี่ย กูบอกก่อนให้ไปพัฒนาการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผม อีลาบเนี่ย ถ้ามึงรวยเนี่ย มึงเปิดร้านที่สวีเดนดิ ร้านขายของไทยก็ได้ ไหนบอกผัวรวยไง ทำให้ได้ครึ่งขี้ตีนของเจ๊งุ่นก่อน ไม่ก็ไปหางานดีๆทำกับฝรั่งต่างชาติอะ ทำงานแบบว่าต้องใช้ภาษาเยอะๆ เหมือนกูอะ คุยกับลูกค้าได้ ไม่ใช่ไปทำงานความสะอาดงกงกงก กูเห็นพวกมึงแต่ละตัวแล้วกูบอกเลย สมเพชเวทนา อนาถสังเวชนะ ไอ้เหี้ยไปตายแล้วเกิดใหม่เนี่ย มันก็ยังไม่ได้เท่าขี้ตีนทางฝั่งกู กูบอกเอาไว้เลยนะอีสัตว์